สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มีชุดเซตมาแบ่งปันนะคะ ชุดเซตราคาสองร้อยสี่เอ้ยสองร้อยสามสิบบาทเท่าเดิมนะคะ เป็นชุดห้าต้นนะคะ ใครสนใจก็จดเบอร์โทรไว้ก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือเบอร์ที่ขึ้นได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์เบอร์ที่ อ่าหนูบอกไปเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านมุมบนซ้ายมือก็ได้นะคะ อันนี้หนูจะเดินพามาชมแม่พันธุ์ก่อนนะคะ บางพันธุ์มันก็จะมีอยู่ในเซตด้วยนะคะ นี่ค่ะอย่างหงโยกนะคะ จะประมาณนี้ก็จะมีอยู่ในเซตเหมือนกันนะคะ หงโยก องคุริมานนะคะ มีอยู่ในเซตนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ มีหลายพันธุ์นะคะพญาพันวังแบบนี้ก็มีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่เซตกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็มีมาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณเก้าเซตนะคะเก้าเซตก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ชอบเซตไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเซตแรกนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งก็จะมีพญาพันวาง อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะพญาพันวางต้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีม่านนางพิมพ์นะคะ กัดชมพูมาแล้วค่ะนี่ค่ะ เขาจะกัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเต็มใบนะคะ ม่านนางพิมพ์ อันนี้เป็นลูกไม้นางกิรินีนะคะ มีลูกๆน้อยๆติดไปด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีไก่นะคะ ไก่มงคลหนึ่งต้นนะคะ ไก่มงคลยังไม่หมดนะคะ มีอันนี้ค่ะ องคุริมานนะคะหนึ่งต้น องคุริมานนี่ค่ะ นี่ค่ะ องคุริมานหนึ่งต้นนะคะ นี่ อยู่ในเซตที่หนึ่งเลยนะคะ คุ้มมากนี่ค่ะ เซตที่หนึ่งอ่า ต่อไปเป็นเซตที่สองนะคะ มันจะมึนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูถ่ายในบ้านนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้นอกตู้นะคะ นอกตู้เอาออกมาไว้นอกตู้แล้วนะคะ อันนี้เป็นไก่อัมพันธ์นะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีอัมพรหนึ่งต้นนะคะ มีอันนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะ นี่ค่ะ สุนทรภู่หนึ่งต้น อันนี้จะเป็น นี่ อันนี้อ่าเพชรเจ็ดสีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ด่างนะคะ เพชรเจ็ดสีไม่ด่าง นี่ค่ะ เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะ ในกระถางนี้เหมือนจะมีไก่อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ไก่เป็นต้นคู่อยู่ในกระถางเดียวกัน มีทั้งเพชรเจ็ดสีมีทั้งไก่เลยนะคะ น่าจะเป็นไก่ราชาวดีไม่ก็ไก่อมรินทร์นะคะ แต่หนูคิดว่าน่าจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกำแพงแสนนะคะ แต่ใบเขาจะแผงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ใบยาวแผงสวยนะคะอันนี้เซตที่สองค่ะ ต่อไปเซตที่สามนะคะ มีพญาพันวังต้นใหญ่สวยเลยนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ต้นสวยมากกัดสีแล้วนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็จะมีใบไผ่อยู่โคนต้นนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ มีใบไผ่หนึ่งต้น แล้วก็จะมีลูกไม้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ มีใบไผ่สีสวยๆแปลกๆนะคะ มันเป็นกออยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะหงหยกนะคะหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มี กระแจะจันหนึ่งต้นนะคะสีแดงเริ่มกัดมาแล้วค่ะแล้วก็จะมีอินทรารังสรรค์นะคะหนึ่งต้นนะคะอยู่ในเซตที่สามเลยนะคะต่อไปนะคะเซตนี้เป็นเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่จะมีอันนี้เป็นลูกไม้นางคิรินีนะคะมีขอบใบมันไหม้นิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันโดนแดดเผานอกตู้นะคะเป็นไม้อยู่นอกตู้แล้วก็ช่วงนี้มันแดดแรงนะคะแต่ว่าใบมันแข็งแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วหนูเลยเอามาแบ่งนะคะอันนี้หนึ่งต้นนะคะมีพรสวรรค์ต้นนี้มันจะติดแผงนิดนึงนะคะหนึ่งต้นพรสวรรค์นะคะอันนี้กำแพงแสนค่ะหนึ่งต้นแล้วก็จะมีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะยังไม่หมดนะคะมีม่านนางพิมพ์อีกหนึ่งต้นเนี่ยค่ะเริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะคะสวยเลย นะคะเป็นเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ ต่อไปเซตที่ห้านะคะให้ดูภาพรวมก่อนเซตที่ห้ามีเมฆพับนะคะจะออกน้ำตาลนะคะใบพื้นใบน้ำตาลเส้นใบดำนะคะ อันนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะหนึ่งต้นนะคะดาวเหนือ เทพอัสดงนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะอันนี้สวยนะคะสีเข้ม แล้วก็มีเดี๋ยวนะคะใบมันพันกันอยู่อันนี้มีเท้ากระบินพรมนะคะพ่อของตับสงกรานนะคะตับนางสงกรานทั้งเจ็ดนะคะเท้ากระบินพรมป้ายแดงนะคะป้ายมาแล้วด้วยหนึ่งต้นนะคะยังไม่หมดนะคะอันนี้จะเป็นมัคควาลังสรรค์นะคะหนึ่งต้นค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ ห้านะคะเซตที่ห้าเซตนี้ค่ะต่อไปเป็นเซตที่หกนะคะเซตที่หกก็จะมี ที่มือหนูนี่เป็นใบกลมนะคะหนูจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเผื่อใครสะสมตับจังหวัด นะคะไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรนะคะก็ใครสะสม นี่สวยนะคะจังหวัดนี้แล้วก็มีดาวเหนือหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีกำแพงแสนหนึ่งต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะมีโชคล่ำซ้ำหนึ่งต้นเหมือนจะติดด่างมาหนึ่งใบนะคะโชคล่ำซ้ำเนี่ยค่ะ นี่นะคะโชคล่ำซ้ำแล้วก็จะมีหนุมานจองถนนนะคะหนึ่งต้นนะคะนี่ค่ะ กัดสีมาบ้างแล้วนะคะมันจะกัดแดงนะคะอันนี้ชุดที่หกค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ด ก็จะมีม่านนางพิมพ์หนึ่งต้นนะคะกัดสีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตวางไว้ข้างนอกก่อนนะคะมันบังเพื่อนนะคะแล้วก็จะมีองคุลิมานหนึ่งต้นนะคะมีใบไผ่นะคะ ใบหอกใบไผ่ประมาณนี้ค่ะนี่นะคะ ใบสีขาวนะคะใบแข็งอยู่นะคะสวยมาก ขาวอมชมพูนะคะตัวนี้แล้วก็มีสาวโพธารามนะคะตัวนี้จะเป็นไม้กัดขาวนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะมีพญาพันวังนี่ค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะต้นสวยเลย นะคะหนึ่งต้นอันนี้อยู่ในเซตที่เจ็ดค่ะต่อไปเซตที่แปดนะคะเอาเซตที่เจ็ดหลบแป๊บนึงเซตที่แปดก็จะมีกัลยาหนึ่งต้นนะคะกัลยา อ่าแล้วใครชอบใบไผ่เนี่ยนะคะมีใบไผ่ด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะลูกไม้นะคะตัวนี้สวยเลยนี่ค่ะแล้วก็มีดาวเหนือนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะเม็ดถี่ๆเลยนะคะมีอันนี้เป็นพญานาคราชนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบสวยนะคะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นเซตที่แปดค่ะ วันนี้มีเก้าเซตนะคะ อ่า ต่อไปเป็นเซตสุดท้ายนะคะ เซตที่เก้าก็จะมีสุโขทัยสองใบยาวนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีหูใต้ใบนะคะ ถ้าโตได้อายุนะคะ นี่หนึ่งต้นนะคะ พุ่มสวยมากอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีกัลยานะคะ ตัวนี้ยังไม่กัดสีนะคะ นี่เพิ่งเริ่มนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ ก็จะเริ่มเริ่มมาบ้างแล้วนะคะ ใบสวยมาก แล้วก็จะมีอินทรรังสารอันนี้จะติดเขียวนิดนึงนะคะหนึ่งต้น แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใบพันกัน นี่ค่ะ หงโยกนะคะ หงโยกนี่สวยเลย แล้วก็มีหมอบอยู่ตึงต้นนะคะ อ่ากำแพงแสนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตสุดท้ายนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ เซตสุดท้ายเซตที่เก้านะคะ เซตนี้โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีมาประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดเก้าเซตนะคะ อาจจะกล้องมัวๆนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็ใบไม้มันอาจจะยุกยิกลายตานิดนึงนะคะ ลมช่วงนี้ลมเยอะลมแรงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ หนูฝากกดติดตามให้ช่องหนูหน่อยนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ หรือว่าคลิปเก่าๆดูก็สามารถทักมาสอบถามได้ค่ะ ว่าพันธุ์นี้ยังอยู่หรือเปล่านะคะ ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ